คนที่เกิดวันพุธค่ะ ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ การงานการเงินของคุณจะไปในทิศทางไหนจะเป็นอย่างไรบ้างเอาเรามาดูกันนะคะ ขอให้โชคดีนะไพ่เป็นแนวทางนะคะ โอ้โห การงานของคุณเป็นยังไงบ้าง มาในทิศทางที่ดีแล้วค่ะ เทพเทวดาช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่นะคะ สิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นช่วยคุณอยู่นะไพ่ใบนี้ขึ้นมาโอกาสดีๆจะเข้ามาหาคุณนะคะ การเงินของคุณจะดีขึ้น การงานของคุณจะดีขึ้นนะ โอ้โห ไพ่ดีมากๆ อ่ะ เติมไฟชโลมใจ สามใบนี้ถือว่าดีมากๆค่ะ ในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ สิ่งที่อยากแนะนำก็คือนะคะ ใครที่กำลังหมดไฟอยู่ตอนนี้ สิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือ ออกไปเติมไฟ เติมไฟหมายถึงอะไรนะคะ พลังงาน เติมพลังงานให้ตัวเอง ตอนนี้อยากไปที่ไหนไปค่ะนะคะ ไปเที่ยว ไปทำบุญ ไปอะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกชีวิตมันดีขึ้น ให้มันรู้สึกดีขึ้นน่ะ ออกจากจุดตรงนี้ก่อน ใครที่ท้อแท้ ใครที่เหนื่อย เหนื่อยงาน ใครที่มีอุปสรรค ที่เจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะคะ ออกจากจุดตรงนี้ก่อนนะคะ หาอะไรฟังที่มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ให้ความรู้สึกเราดีขึ้นน่ะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าการไปทำบุญไปวัดก็เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ เพื่อที่จะหนุนดวงเรา อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ทำหรือไม่ทำก็ได้นะ เป็นคำแนะนำเฉยๆ ในช่วงนี้นะคะ คุณ นะ ทุกอย่างในเรื่องอุปสรรคของอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเจอ มันจะทุเลาเบาบางลงนะคะ ในเรื่องของปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจะคลี่คลายนะ ขอให้คุณอดทนในสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้นะคะ คุณมาในที่ทางมาดีแล้วอะนะคะ คุณมาถูกทางแล้ว อย่าท้อนะคะ อย่าท้อ อย่าเหนื่อย ท้อได้ แต่อย่าถอย มาถูกทางแล้วค่ะ การงานของคุณ การเงินมันก็จะเริ่มจะดีขึ้นนะคะ อะไรที่มันเป็นอุปสรรค เป็นปัญหา มันก็จะดีขึ้น แต่ตอนนี้คุณอาจจะเหนื่อย อาจจะหมดไฟนะคะ เอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นก่อน เอาตัวเองออกมาจากจุดที่มัน แย่ๆตอนนี้ก่อนนะคะอ่ะมาดูกัน สิ่งที่ต้องระวัง สิ่งที่ต้องอยากเตือนนะคะ มีอะไรบ้าง สิ่งที่อยากแนะนำนะคะ <coughs> ไปทำบุญเด้อ ไปทำบุญนะคะ ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าไปทำบุญนะไปเติม ไปเติมไฟ เติมตะเกียง เติมอะไรให้เรา หนุนนำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ บรรยากาศดีแล้วก็ควบคุมไม่ต้องห่วง ไม่มีอะไรไม่ดี ไม่มีอะไรเสียนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเจออุปสรรค แต่คุณจะควบคุมมันได้ คุณควบคุมสถานการณ์ได้นะ เป็นช่วงที่ มันจะค่อยๆ ค่อยๆ เบาบางลง มันจะคลี่คลาย อย่างที่มี่บอกว่ามันจะคลี่คลายค่ะ เออ นะคะ ไม่มีอะไรต้องห่วงเลยในช่วง อ่า สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ แต่บุญต้องทำสวดมนต์ทุกวัน แล้วทุกอย่างจะผ่านมันไปได้ค่ะ วันนี้คุณผ่านไปได้แน่นอน ขอให้คุณมีกำลังใจ มีเขาเรียกนะ เชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในตัวเอง แล้วก็ลงมือทำ เพราะคุณมาถูกทางแล้วนะคะ ทำต่อนะ